วันนี้นอนเหรอครับลูก ยังไม่ตื่นเหรอครับ ดูทำหน้า ดูทำหน้า แอบ ทำไมอะถ่ายหน้าไม่ได้อะ ดูทำ ดูทำ อะ ดูทำ วันนี้หูตั้ง วันนี้หูตั้งนะครับ วันนี้หูไม่พับนะครับ ง่วงนอนเหรอ ง่วงนอน ไปเที่ยวป่ะ โอ้โห ง่วงนอนจัด ไปเที่ยวป่ะ ไปป่ะ ไปป่ะ โอ้ไม่มีแรงเลย เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เบื่อแม่เหรอ เบื่อแม่ แม่พูดมากเหรอ แม่พูดมาก หมาจะนอนแม่ยังพูดมากอีกเหรอ ทำไมอ่ะ นี่แหละสาเหตุที่ไม่มีคลิป เพราะว่ามีตังนอนอย่างเดียวเลย ใช่ไหมนอนอย่างเดียวเลยใช่ไหมลูก มีตังง่วงนอนอย่างเดียวเลยเหรอครับลูก ง่วงนอนอย่างเดียวเลยเหรอครับลูก ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ไม่ทำอะไรเลย ง่วงนอนอย่างเดียวเลย หูพับอีกแล้ว หูพับอีกแล้ว ง่วงนอนเหรอ แม่ยุ่งเหรอ แม่ยุ่งเปล่าโอเคนอนก็ได้ นอนไปก่อน เดี๋ยวไว้มีตังตื่นค่อยถ่ายใหม่นะครับ จะบ่ายแล้วยังไม่ตื่นเลยครับ